เอ้ยเดี๋ยวเอาไปดูด้วยเลยดีกว่า
เชี่ย เย็ดเคสัตว์
เอาด
เชีี่ยโอ้โหสัตว์
เอาดี
ปะ ลองดูมันแรงขนาดไหนเนี่ย ทำไมมันดู ทำไมมันดูกำกำอย่างวะไอ้เหี้ยช้า
<laughs> เออโคตรกลับเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเรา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 มาลองทางตรงกันดิ
ไอ้เหี้ยรถไม่พุ่งเลยไอ้สัตว์
นับได้หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เชี่ยทำไมคันนั้นมันแรงจังอ่ะ
สองห้าเมื่อกี้สองห้าสองหกอะ
เราไปแต่งกันปะ ทะเบียนกูไม่ต้องเอาก็ได้ปะวะไอ้เหี้ยมันก็ด้านหลังมันไม่ขึ้นทะเบียนนะเนี่ยไอ้เหี้ยมันเป็น เอ บี ที เนี่ย แต่มันหล่อไอ้เหี้ยมันไม่เกี่ยวหรอกมันจะแรงหรือไม่แรงอ่ะไอ้สัตว์มันอยู่ที่ความหล่อ ไม่ขับคันเนี้ย เดี๋ยวเบรกเป็นไงอ่ะเบรกดีคุยที่ทำไมเบรกมันจึ๊กขนาดนั้นอ่ะ โรเบิร์ต
เบรกใคร
เบรกคันเนี้ย
ออดี้อะนะ
ไม่คันขวา
อ๋อใช่ใช่เบรกเบรกดีเบรกดี
ทำไมเบรกมันจึ๊กเลยอ่ะ ไหนลองเบรกดิเฮ้ยเฮ้ย ไหนลองขับเลยเดี๋ยวมาลองเรามามามาลองขับกันคันนี้แหละเอาลองเลย
แม่เปิดประตูโคตรสวย
มันมันจึ๊กขนาดนั้นนะ เฮ้ย บ้าไอ้เหี้ยเบรกอย่างงี้มันมันมันบ้าไปแล้ว เนี่ย เบรกมันบ้าไปแล้วอันเนี้ย เอาเงินเปล่าเอาเงินเปล่า
เป็นไง มีอยู่มีอยู่มีอยู่
ไปต้องไปกดด้านหลังด้านหลัง
ไปดูก่อนเปล่าว่าแตกเท่าไหร่ไปดูก่อนเปล่า
บอกเลยได้ ไม่มันไม่แพงหรอกรถรถมอส
เรากดเท่าไหร่ดีอะถ้างั้นอะ
เอามากดสักแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งอะ
คันนี้ถ้าจูนอะโหดเลยโรเบิร์ตคันโรเบิร์ตอะ เพราะมันมันจูนมันมันมัน ถ้าเอารถเบรกออกแล้วเพิ่มความแรงน่าจะโกงเกาะถนนมากขึ้นอะ
อ๋อเอาเอาเบรกออกเหรอ
ไม่มันเบรกมันดีอยู่แล้วไงเราไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ
โอเค
ใช่เบรกโคตรโกงอ่ะคันนี้แม่งเบรกไม่เฮียมัน ผมรู้สึกมันใช้อุ้มไม่ได้ว่ะ แต่งไม่ได้ด้วย แต่งอะไรไม่ได้เลย
ก่อห้าไปเลยป่ะลุง
ต้องห้าห้า
แล้วเบรกอ่ะไม่ต้องแต่งเลยป่ะเบรก
เบรกไม่ต้องแต่ง
ซับหรืออะไรนะที่เขาไม่แต่งกันนะโหลดอะ
โหลดไม่ค่อยแต่ง
ซับหรือทานนะซับหรือทานนะ
ซับซับ
ล้อนี่เราควรจะปล่อยเป็นเดิมๆป่ะลุง
เดิมเดิมเดิมล้อเดิม เชี่ยแม่งโคตรแบบ เชี่ยแม่งโคตรสวยอ่ะ เสียงเอมันต้องเป็นเสียงแบบนี้อยู่แล้วครับเพราะว่า ไอ้นี่ เชี่ยตอนนี้แก๊งกูล้มละลายอะ เอาอูรุสไปแต่ง โอ้โหเลี้ยวแบบ เบรกโคตรเหี้ย เบรกเหี้ยจัดออดี้อ่ะ สีอะไรเนี่ยถ้าแต่งสีอะไรอ่ะ
เอาฟ้าไม่เป็นคนชอบสีไมอามี่บูอะเนี่ยสีอย่างเงี้ย
อันเนี้ยสีเดียวกันเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะแต่มันจะเด่นหรือเปล่าอะ
เด่นดี
เด่นอย่างงี้ไม่โดนต้นตีนง่ายเหรอ
ไม่แต่ว่ามันไปลงดิสเบรกกับไอ้ล้อเลยนะลองดูดิ
เออว่ะ
ต้องเอาตรงนี้เป็นสีดำปะแล้วตรงอื่นเป็นอะไรปะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวลองลองแต่งไอ้ตรงสีสีตรงกลางเป็นสีอื่นดูดิ เชื่อมันแต่งแต่งมาถ้ามันแต่งเฉดแบบนี้แม่งแต่งโคตรยากเลยเว้ย ลอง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 สีนี้ดูใช่ปะแล้วก็ลองลองทั้งคันดูอาจจะสวยก็ได้นะ มันถูกอยู่โรเบิร์ตเราลองดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้เลยอันที่ชอบ
เอาที่ชอบเลยแต่งสีสีที่ชอบเพราะว่ามันจะได้เด่นไงคนอื่นจะได้จำรถเราได้ว่าคันนี้โรเบิร์ตแม่งอุ้มเว้ย
เนี่ยแหละที่ชอบเรียบร้อยแม่งจับง่ายเลยไอสัตว์
ไม่แล้วก็เออ เอ้ยมันมีสีข้างบนด้วยเอาข้างบนด้วยดิข้างบนอ่ะลองข้างบนด้วยเชี่ยสวยแต่ล้อมันแปลกอ่ะดิ
บอกตัว ไม่มีนะข้างบนมันเป็นเฉดมากกว่า เฉดเงาอ่ะเวลาแบบ
มันจูนได้ปะถามไปก่อนหรือว่าจูนพรุ่งนี้
Sound microphone activated.
เอ้ยเอ็งมันจูนได้เลยปะหรือว่าจูนพรุ่งนี้อะครับ
Sound microphone muted.
เนี่ยฟ้าหมดเลยทั้งคัน
เออสวยสวยสวยดิสวยดิ ไปลองขับดิแต่งแล้วอ่ะน่าจะโคตรแรงเลยอ่ะมาลองขับดูดิ โอ้ยเชี่ย ทำไมเสียงเครื่องมันลั่นอะไรขนาดนั้นวะน่ะ นับเลย
หนึ่งสองสาม
ทำไมแต่งแล้วรถกูแรงกว่าวะ มาแล้วไอ้เหี้ย อุ้ยแรงนะเนี่ยสองห้าเลยอะ เมื่อกี้ออกตัวก่อน เมื่อกี้นี้ออกตัวก่อนแต่เบรกโรเบิร์ตโคตรดีเลย
เออ
เอาใหม่เอาใหม่กลับกลับกลับใหม่
น่าจะเท่ากันเลยว่ะลุง
นับใหม่นะ
หนึ่งสองสาม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวกี้เบรก
เอามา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  หนึ่ง สองสาม เฮียต้นมาเฉยออดี้
ต้นมา ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ผมไปนี่ เฮ้ยทำไมปลายมันแรงขนาดนั้นอะ ปลายโดนทิ้งว่ะ ปลายโดนทิ้งอ่ะขึ้นกลางกับปลายนิดนึงอ่ะ
โคตรแรงอันนี้ก่อห้าด้วยนะ
ไม่แต่มันเบรกมัน
ก่อห้าเหมือนกันปะ
ใช่เนี่ยขอลองขับหน่อยดิเบรกเบรกมันดีไปอ่ะคันเนี้ย
เบสโหดจัดเลยอะ
ไปขับไปบ้านนะ
โอเค นำเลยเดี๋ยวตาม
อ๋อมันออกตัวล้อฟรี ดูแม่งเบรกเลย
เยสเยสรถหรูมาว่ะแก๊งคนรวยมาว่ะ
รวยนี่เดี๋ยวเฮีย เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันรอมันจูนได้ก่อน ไปเตรียมตัวพวกเรา ใช้ยังไม่ได้หรอกรถพวกนี้
คุณเอากุญแจยัง
กำลังทำเนี่ย
ไปไปไป ได้แล้วฟิลได้แล้วฟิล
ไปอุ้มก่อน
ขอเบิกก่อน
เดี๋ยวไปเรเบลกูต้องไปจูนรถให้คนก่อน
แล้วเบิกออดี้ทำกุญแจก่อน ไม่ใช่ฟูเรีย คันละหกล้านห้าคันนี้
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเรื่องรถว่าจะเอายังไงนะ
โอเค
ออดงออดี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าใช้แต่สามสี่อยู่แล้ว อาจจะให้คนในแก๊งดีกว่าครับ ผมใช้กับคนอื่นใช้ก็เหมือนกันอะ
ทันวะ
มาไม่ทันจริงๆ
แม็คสวัสดีครับ
จะลืมทำอะไรวะ อุรุตสี่ประตูเดี๋ยวค่อยไปแต่งครับ
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ